สวัสดีตอนเช้าๆครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะ สวัสดีตอนเช้า นี่ว่าจะทำกับข้าวกินอีกแล้วเนาะ <laughs> ว่าปิ้งย่างเขียดสักสองปิ้งเนาะ แล้วน้องเขาก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวก็ไม่รู้เขาจะทอดปลาหรือเปล่า ทอดปลาแล้วก็ป่นปลาละมั้ง เดี๋ยวเราก็ปิ้งเขียดครับ ให้ดูเนาะ สวัสดีครับ บิ๊ก เฮียปั่นจักรยานแต่เช้าเลย วันนี้วันหยุดเนาะ หยุด มืดครึ้มเลยครับ FC ทุกคน มืดครึ้มเลยแต่เช้าเนาะ ฝนจะตกไหม เออ ไม่ตกละมั้ง มืดครึ้มอย่างนี้ละมั้ง เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวก็ดูเขียดกันเนาะ เขียดที่เรา นี่สองปิ้งแล้ว ในเขียดที่เราขังไว้เนาะ ขังเขียดไว้ ไว้ทำกับข้าวแต่ละวันเนาะ บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ถ่ายมากไม่ได้ เขียดโม่ นี่ เขียดนะ นี่เขียดโม่ นี่นะครับ FC ทุกคน ไว้ประมาณนี้ ปิ้งย่างแค่สองปิ้งนี่เนาะ ปิดไว้ก่อน ทาเกลือ ปิ้งย่างเขียด อะไร ไปเล่นบ้านเขาทำไม อ้าว ได้ยินเสียงประตูเขา ปิ้งย่างสองปิ้งครับ FC ทุกคน เดี๋ยวไปดูน้องเขาทำอะไรกิน ไป ได้ยินเสียงน้ำมันกระเด็นแจ๊ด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 อย่างนั้น โอ้โห นี่ไง ปลานิลทอด ปลานิลทอด โอ้โห แซ่บๆ ครับผม ปลานิลที่เราใส่มองจากตะข่ายมาเนาะ ก็ได้ประมาณตัวใหญ่ ไซส์สวย ไซส์โตๆ อ่ะ ติดตามครับ เดี๋ยวให้น้องเขาทำน้ำพริกเนาะ ตำป่น นี่ ส่วนผักก็มีประมาณนี้แหละครับ ผักตำลึง ผักโขม ดอกขจร โหระพาด้วย แมงลักก็มีแต่ไม่ได้เก็บมา แมงลัก นี่ดอกขจร ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผักเสี้ยนก็มีนิดนึง
ผมแพนด้า
ไปดูปิ้งย่างเขียดกันเลยครับ
อยู่เหนือ เสืออยู่ใต้
หลานวายุได้กินเขียดแล้ว ประมาณนี้แหละครับแซ่บๆครับผม สุกแล้วจ้า สุกแล้วครับ FC ทุกคนสุกแล้ว ปิ้งย่างเขียด
ไปเซ่ ไปเซ่
กินข้าว
ว่าว่าเออ บุยเลย อย่าดันอย่าดัน การยุ่งกับบึ้งแต่ยัง
ลืมแช่น้ำเย็น ลืมแช่น้ำเย็น โอ้ยกินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน ดูเมนู กินข้าวอย่างมีความสุข ความทุกข์ไม่มี หัวเราะสะเทือนแผ่นดินเลย ทำไมต้องโยกตัวด้วยเวลาหัวเราะ เดี๋ยว นั่นนั่นนั่นสะเทือนแผ่นดินเลย ขาเขียดติดคอเด้อกิน หัวเราะอย่างนั้นสำลัก กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน มีประมาณนี้แหละครับ ป่นปลานิลทอด อันนี้ปลานิลเขียดย่าง ผักตำลึง ผักขจร แล้วก็ผักโขม ผักเสี้ยน กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเช้า ผมมีประมาณนี้แหละครับ กินแบบบ้านๆง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่ง เสี้ยน 1 อาทิตย์เก็บครั้งหนึ่ง ผักเสี้ยน ออกยอดอีกแล้วมั้ง เขียดย่าง เกลือ หลานวายุกินข้าวแล้ว กินกับหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ลืมขาเขียดเลย นี่ดอกขจรเนี่ย ดอกขจร ตะนังกัวหาเนาะ ตะ นี่ ป่นปลานิลทอด แซ่บแบบบ้านๆ ง่ายๆ แบบลูกทุ่ง ผักตำลึง ม้วนๆ เอาเลย ม้วนๆ จิ้มเอาเลย แม่คั่วนั่นเลย ยอดมะขาม
ไม่ได้คั่ว
ถ้าคั่วยอดมะขามใส่ดีเลยเนี่ย หอม ป่นเขียด คั่วแบบนั้น กินแต่ปลา ปลา ปลา กินเขียดมั่ง ถ้ากินเนื้อ ไม่มีตังค์ ไม่ได้ทำงานกับเขา กินปลา หาเองได้ เขียด ผัก ทำงานก็กินหมูกระทะ กินเนื้อ <laughs> เห็นบ่ยาย ไม่ได้ทำงานก็กินปลา กินเขียด กินอาหารที่หาได้ ไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินครับ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แซ่บๆ ครับผม เขียดย่าง ปลานิลทอดป่น กินกับผักรวม แซ่บๆ ตามคลิปหน้าครับ ว่าผมจะไปทำคลิปอะไรต้องติดตามครับ แซ่บๆ